ค่ะนี่เป็นมอนตาเรลล่าเนาะแบบรสเผ็ดอะไรประมาณนี้เนาะ ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆสลามอะลัยกุมค่ะวันนี้จะทำเป็นแบบเหมือนสปาเกตตี้ เอาแบบอันนี้นะเราเคยทำแต่นานมากแล้วคือเป็นฮอทดอกอะไรแบบนี้เนาะเป็น sausage โน่นนี่นั่น แต่เราจะลองทำอันนี้ดูเนาะ บิสมิลลาห์ หั่นยังไงดี หั่นแบบนี้เลยเนาะ บิสมิลลาห์ ค่ะจะได้ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะเอาสปาเกตตี้เนาะเสียบเข้าไป บิสมิลลาห์ แล้วแต่เราเลยเนาะ แบบอันนึงเราจะเสียบกี่สปาเกตตี้ก็แล้วแต่ ทำแบบนี้ค่ะ อุ้ยบิสมิลลาห์หักแล้ว นี่ค่ะ สปาเกตตี้ไม่เป็นใจ โอเค ค่ะประมาณนี้ เราจะเสียบให้หมดเลยเนาะ ลูกบอกขอกินเป็นฮอทดอกได้ไหม อันนี้ของแม่อันนี้ของลูก เสียบเข้าไปเสียบไงลูก นี่เข้าไปให้ โอเค สุดท้ายเราก็ต้องใส่ฮอทดอกด้วยเพราะว่าลูกบอกว่าเขาว่าชอบกินฮอทดอกมากกว่ามันตันเดล่า ก็เลยมาช่วยเสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกันค่ะ ต้มน้ำเนาะ เราก็จะเอาเนี้ยใส่ลงไปเลยค่ะ โอเค ค่ะเราก็จะรอให้สปาเกตตี้เขาเริ่มสุกเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปผัดซอสกันค่ะ ค่ะพอเส้นสุกเรียบร้อยเนาะเราก็สะเด็ดน้ำเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มผัด ซอสกันเนาะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จะใส่ หอมค่ะ ใส่โตเมโต้เนาะ ค่ะช่วงนี้แดดก็ออกบ้างเดี๋ยวแดดอะไรอย่างเงี้ยเนาะในเวลาเดียวกันเลยแป๊บเดียวเลยเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวแดดร่มอะไรอย่างงี้ เราก็จะผัด อันเนี้ยค่ะให้เขานิ่มๆหน่อยเนาะเดี๋ยวเราก็จะใส่เครื่องต่อไปค่ะ ถ้าเราใส่ไก่ลงไปเลยเนาะ ค่ะเราใส่ซอลซ่าลงไปเนาะ ค่ะอันนี้ก็เป็นซอสมะเขือเทศค่ะ ใส่ซอสพริกลงไปด้วยค่ะชอบเผ็ดเผ็ด ใส่พริกไทยดำค่ะ โรสแมรี่ค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะ เอาง่ายๆคือปรุงรสตามใจชอบเลยล่ะค่ะ ชอบแบบไหนปรุงรสแบบนั้นเลยเนาะง่ายเลย ค่ะเราก็จะคลุกเคล้าให้เขา สุกอีกหน่อยนึงค่ะ พอปรุงรสตามใจชอบเนาะเราก็จะใส่เห็ดลงไปค่ะ ค่ะจะคลุกแค่นิดหน่อยพอค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็จะใส่ เส้นลงไปค่ะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ แค่นี้เลย ค่ะ นี่ spaghetti sausage แล้วก็มอนตาเดลล่าของเรา แบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเนี่ย ก็โรยผักนิดหน่อย เป็นพาสลีย์ หั่นฝอย เรียบร้อยแล้วค่ะ โรยพาสลีย์แห้ง เรียบร้อย ค่ะ thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ